นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อันว่าชื่อ ถือสำคัญ นั่นจริงหรือ บางคนถือตัวอักษร เป็นพรชี้ ถ้าเรามองจ้องทำแต่กรรมดี จะมั่งมีสีสุข พ้นทุกข์เอ่ย เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะพูดการตั้งชื่อ สำคัญอย่างไร บางคนเมื่อเติบใหญ่ จะโทษบิดามารดา หรือครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ตั้งชื่อให้ตนมีตัวอักษร ที่เป็นกาลกิณี ทำให้ชีวิตของตน ไม่เจริญรุ่งเรือง ดังนั้นก็จะ เป็นคนที่น้อยเนื้อต่ำใจ ในเรื่องชื่อมีอักษรอย่างนั้นอย่างนี้ ทำมาหากินไม่มีความเจริญก้าวหน้า บางคนว่าที่ทำกินไม่ขึ้นดวงไม่ดี เพราะว่าตนเอง เกิดมามีตัวกาลกิณีติดตามอยู่ บางคนก็เชื่อหมอดู ในเรื่องการตั้งชื่อ ก็ทำให้ตัวเอง ไม่มีจิตใจที่จะสู้ กับงานกับการ ถือว่าทำอะไรไป ไม่ได้ผลเท่าที่ควร ก็เป็นคนที่ไม่มีจิตใจสู้กับงาน ดังนั้นการที่เชื่ออย่างนี้ ไม่เกิดประโยชน์ผลดีให้แก่ตนเอง ไปหลงงมงายกับความเชื่อ โดยที่ไม่เชื่อจิตเชื่อใจของตน ถ้ามีความขยันหมั่นเพียร ก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมาย พ้นจากความยากจนได้ ดังที่พระในประเทศเรา ท่านก็สอนคติธรรม ให้บรรดาญาติโยม เอาไปประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องการทำมาหากิน จะเริญรุ่งเรืองไปก็หลายคน ดังเช่นกล่าวว่า ขยันให้เหงื่อออกทุกรูขุมขน ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน ให้น้ำร้นออกทางตา อันนี้ถ้าบุคคลพิจารณาดู ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉาน ไปจนถึงสัตว์มนุษย์ ก็จะต้องดิ้นรน เพื่อให้ตนนี้อยู่รอด แม้แต่ แม่หมาลูกหมา เขาเอาไปปล่อย ในสถานที่ ไม่มีบ้านมีช่อง หรือไม่มีวัดมีวา ที่จะเข้าไปพึ่งพาอาศัย ก็แสวงหาอาหาร ตามกองยากเยื่อ หรือตามไหนก็ตาม ที่เขาจะเอาตัวเองนี่ให้รอด ในเรื่องอาหาร จะกินเพื่อให้อยู่รอด อันนี้สัตว์เดรัจฉาน ก็ต้องแสวงหาเพื่อให้สังขาร ของตนได้อยู่รอดนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่เป็นมนุษย์ ก็อย่าสิ้นสุดเรื่องความเพียร พยายามดิ้นรน หาช่องทาง เพื่อจะทำให้ตนเองนี้อยู่ได้ ไม่ว่างานอะไร งานหนักงานเบา ก็ต้องสู้ทุกอย่าง เพื่อจะได้มา ซึ่งจตุปัจจัย หรืออาหารเพื่อเลี้ยงตนนี้ให้รอดนั่นเอง อย่าไปงอมืองอเท้า ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง บางคนถูกสั่งสอนมา ว่าชื่อแกเป็นตัวการกินี ทำงานทำการได้ดีขนาดไหน ก็ไม่เจริญอย่างนั้นอย่างนี้ คนก็จะทักทายในเรื่องทำนองนี้ ก็อย่าไปติดใจ ในเรื่องที่คนอื่นเขามอง ขอให้เชื่อมั่นในการกระทำเจ้าของ ถึงจะไปทางไหนมาทางไหน ได้งานไม่ดี ก็ต้องสู้ เพราะเราไปแล้ว ถึงจะปัจจัยน้อย แต่เราก็ต้องสู้ ให้มันรู้ว่าเราเป็นคนที่ไม่งอมืองอเท้า บางครั้งทำงานมาก แต่ได้เงินน้อย สักวันหนึ่ง คนอื่นเขาจะมองเห็น ในเรื่องการทำมาหากิน ไม่ใช่วันวัน ว่าดวงไม่ดี นั่งกอดเขา ขอคนอื่นมากิน อันนั้นถือว่า หมดศักดิ์ศรีของความเป็นคน ทั้งทั้งที่รูปร่างหน้าตาของตน ก็มีครบอวัยวะสามสิบสองเหมือนคนอื่นเขา เราสู้เสียอย่าง ไม่ว่าเขาจะมีอะไร เราก็พยายาม สู้เพื่อให้ตัวเรา อย่าให้คนอื่นเขาดูถูกเหยียดหยาม ว่ามีมือมีเท้า ครบอาการเหมือนเขา แต่เรานี่ ก็เป็นคนที่ พึ่งพาอาศัยเขารำไป ทำให้เขาพูดดูถูกเหยียดหยาม อันนี้ถ้าคนมีทิฏฐิมานะเพื่อสู้ให้มันรู้ว่าคนนั้นดูถูกเหยียดหยาม เราต้องสู้เอาให้ดีกว่าเขา ถ้าเราคิดอย่างนี้ ก็จะได้ดีกับเขาเหมือนกัน บางครั้งคนที่เขาดูถูกเรา เมื่อเห็นเรามีกว่าเขา เจอเขาครั้งใด เขามักจะหลบหน้าเราเหมือนกัน เพราะเขาเคยดูถูกเหยียดหยามเรา อันนี้ก็ให้ถือ ในเรื่องแข่งดี อย่าให้คนอื่นเขาดูถูก ก็ถือว่าเป็นคนแข่งดี โดยที่เขามีอะไร เราก็มีกับเขาทุกอย่าง เป็นคนที่ใช้ได้ ในเมื่อเรามีแล้ว ก็อย่าไปดูถูกคนอื่น บทเรียนเคยได้ประสบการณ์มาแล้ว ไว้เรื่องความดี เห็นลูกเห็นหลานสั่งสอนในเรื่องความดี อันนี้อาจจะเป็นต้นแบบได้ เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้น ก็ต้องสู้ ตามหลักจริงๆเราก็สู้ ก่อนที่เราจะมาเกิด ก็สู้หลายดวงจิตที่ต้องวิ่งแข่งขันกัน แล้วเราก็ชนะ เพื่อออกมาดูโลก อันนี้ถ้าพูดไปลึกๆนะ ก็ถือว่าเราอาจจะสู้ ดวงจิตหลายหลายดวง อาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านดวงจิตมาแล้ว เราถึงได้เกิดมา เมื่อเกิดมาเราก็สมควรแสวงทางที่ถูกที่ต้อง สิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้อง ก็สมควร พินิจพิจารณาไตร่ตรองดู ด้วยปัญญา อย่าให้คนอื่น จูงสติปัญญาของเรา ไปในทางที่เขา คัดให้เราไป ถ้าไปเชื่อเขา ก็อาจจะ เสียโอกาส เสียเวลา โดยที่เอาหัวคิดเขา มาใช้ บางครั้งคนเชื่อถือ ผู้ที่สั่งที่สอน หรือเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ที่แนะนำให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นก็อาจจะ เป็นกับดักเหมือนกัน ได้ฟังคำเขาพูด ก็ฟังเฉยๆแล้วมาพิจารณาดู ส่วนมากชื่อเรานี่ ที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ตั้งให้ ท่านก็ดูจริตของเราเหมือนกันบางคน ชื่อนี้มันร้อง เปลี่ยนชื่อใหม่เสียเถอะ แรกเราเกิดมานะ แกก็ขยับไปเรื่อยๆแล้วก็พิจารณาดู พฤติกรรมของเราว่าชอบอะไร บางคนชื่อนั่นก็เลี้ยงยาก แกก็เปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อนั้นชื่อนี้ พอเปลี่ยนแล้ว เราก็จะยิ้มหรือหัวเราะ ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเปลี่ยนให้ใหม่ แกก็ตั้งชื่ออันนั้นมา จนเจริญเติบใหญ่ขึ้นมา แต่ผู้มีวุฒิภาวะ หรือพอที่จะเลี้ยงตัวได้ แต่ก็มีบางคน มาทวงมาทัก ว่าแกชื่อนั่นชื่อนี่ อย่างนั้นอย่างนี้ ทำมาหากินไม่ค่อยขึ้น ดวงไม่ค่อยดี เพราะชื่อเป็นอวมงคลอะไรอย่างนี้ ก็เลยเปลี่ยนเรื่อยไป แทนที่จะดี มีอยู่เหมือนกัน ไม่ไกลไม่ไกล พ่อแม่ตนเองตั้งชื่อให้ ไม่พอใจ ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนได้ไม่กี่ปี ก็ เสียชีวิตไป อันนี้ก็มี สมควรที่ พินิจพิจารณาด้วยนะ เพราะส่วนมาก ตัวเอง ทำอะไรซวย ก็จะโทษชื่อโทษดวงไม่ดี ดังนั้นจะขอเล่า นิทานเรื่องชื่อนั่นสำคัญจริงหรือ ดังได้สดับมา ในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกข์ แห่งเมืองตักกศิลา มีลูกศิษย์อาศัยเรียนกันอยู่ประมาณห้าร้อยคน มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อบาป ที่แปลว่าชั่วหรือเลว เพื่อนเพื่อนชอบล้อเลียนเขามาตลอด สมัยเด็กก็ไม่คิดอะไรมาก แต่พอโตเป็นหนุ่มเขาก็เริ่มอาย โดยเฉพาะตอนออกไปที่ตลาด เมื่อโดนเรียกชื่อตอนหน้าสาวสาว และพวกเธอมองตนแล้วยิ้มยิ้ม ก็ให้ยิ่งอายหนักขึ้น บ่อยเข้าก็ทนไม่ไหว เข้าไปหาอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ขอให้ท่านเปลี่ยนชื่อให้ อาจารย์ครับ ชื่อผมเป็นอวมงคล ผมอยากเปลี่ยนชื่อใหม่ กรุณาเปลี่ยนให้ผมด้วยเถิดครับ อาจารย์จึงสั่งว่า ตอนช่วงปิดเทอม เธอไปถามคนในเมือง นอกเมืองดูว่า ใครชื่ออะไรบ้าง เธออยากได้ ชื่ออะไร ก็มาบอกฉัน ก็แล้วกัน เขาดีใจ ที่จะได้เปลี่ยนชื่อให้เป็นมงคล พอปิดเทอม เขาก็ออกจากสำนักไปนอกเมือง พอดี เห็นคนกำลังหามศพไปฝังกัน จึงเข้าไปถามว่าคนตายชื่ออะไร เขาชื่อชีวกะจ้ะ คนหามบอก เขาจึงพูดเปรยเปรยว่าเออหนอ คนชื่อชีวกะ ที่แปลว่ารอด เป็นชื่อมงคลแท้ๆ แต่ก็ยังไม่รอด ยังตายได้นี่ คนหามจึงบอกว่า จะชื่อว่าชีวกะหรืออชีวกะก็ตายทั้งนั้นแหละคุณ ชื่อเป็นเพียงสมมติเรียกกัน คุณนี่ถ้าจะบ้าหรือโง่จริงๆ เขาจึงเดินออกไป สักพักหนึ่ง เห็นคนมุงดูอะไรกันอยู่ เข้าไปดูก็เห็นชายคนหนึ่ง กำลังตีทาสีคนหนึ่งด้วยหวาย จึงถามหญิงคนหนึ่งว่าเขาตีทำไม นางบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนางทาสี ไปขอกู้เงินเขามา เมื่อเจ้าของมาทวงเงิน ไม่มีให้เขา เขาจึงตีเอาอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วนางคนนี้ชื่ออะไรครับ เขาถามต่อ ชื่อธนปาลีจ้ะ นางบอก เขาคิดว่า ชื่อธนปาลี ก็เพราะดีนะ ความหมายก็ดีด้วย เพราะหมายถึงคนรวยคนมีทรัพย์ แต่ไงนางจึงยากจนล่ะ จากตรงนั้นไปอีกพักหนึ่ง มีชายคนหนึ่งมาถามเขา ขอโทษครับ ผมขอถามหน่อย ทางที่จะไปหมู่บ้านชื่อนี้ ไปทางไหน ผมหาทางไปไม่ถูก ไม่รู้ว่าอยู่ทางทิศใด ไปทางนี้นะ เขาชี้เส้นทางให้ชายคนนั้นดู แต่พอนึกอะไรขึ้นมาได้ จึงถามชายคนนั้นว่า พี่ชื่ออะไรครับ ผมชื่อปันธกะ เขาตอบแล้วรีบเดินไปตามเส้นทางนั้น เมื่อชายคนนั้นจากไปแล้ว เขาส่ายหน้ายิ้ม นึกขำอยู่ในใจ เออ ประหลาดดี คนชื่อว่าปันธกะ ซึ่งแปลว่าชำนาญทาง แต่กลับหลงทาง หาทางไม่เจอ ไม่สมชื่อเลยจริงๆ พอคิดมาถึงตรงนี้ ความคิดเขาก็เริ่มสว่าง โดยหวนกลับมาคิดถึงชื่อตัวเอง เราชื่อบาป แต่ไม่ได้เคยทำบาปทำกรรม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สอบได้คะแนนดีเสียด้วย ไม่เห็นเป็นอวมงคลอย่างชื่อเลย เรานี่ถ้าจะบ้าอย่างที่เขาว่าจริงๆ เมื่อตาสว่างก็รีบกลับไปยังสำนัก เมื่อไปถึงก็เข้าไปหาอาจารย์ทันที อาจารย์ถามว่า ได้ชื่อใหม่หรือยัง ไม่ได้เลยครับ ชื่อเก่านั้นดีแล้วครับ ผมไม่อยากเปลี่ยนชื่อแล้ว เขาตอบพร้อมทั้งเล่าเรื่องที่ไปพบเห็นมา ให้อาจารย์ฟังโดยละเอียด เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า คนเราจะดีจะเลวอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว หาอยู่ที่ชื่อไม่ ชื่อเป็นเพียงบัญญัติที่สมมุติกันขึ้น เพื่อให้เรียกขานกัน เพื่อสื่อความกันว่า หมายถึงผู้นั้นผู้นี้เท่านั้น หามีอิทธิพลต่อชีวิต โดยทำให้ดีให้ชั่ว ให้สูงส่งหรือให้ตกต่ำได้ไหม อย่างดีก็แค่ทำให้ไม่สบายใจ หรือทำให้อายคนอื่นเท่านั้น แต่ถ้าเจ้าตัว ไม่คิดไม่ติดใจเสียอย่างเดียว คนอื่นเขาก็ไม่คิดรังเกียจเดียดฉันอะไร เพียงเพราะเรามีชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ ยิ่งเป็นชื่อที่พ่อตั้งให้ แม่ตั้งให้ด้วยแล้ว ยิ่งต้องรักต้องหวงต้องแหนให้มาก เข้าไว้เป็นดี ส่วนใหญ่ชื่อที่เจ้าตัวคิดว่าไม่เพราะไม่เป็นมงคลนั้น พ่อแม่ย่อมมีเหตุผลสำคัญหรือเห็นว่าเป็นมงคลนาม แล้วจึงตั้งชื่อนั้นให้ พ่อแม่ทุกคนย่อมต้องการให้ลูกอยู่ดีมีสุข และได้รับความเจริญก้าวหน้าอันเป็นมงคลทั้งนั้น ฉะไหนท่านจะมาตั้งชื่อที่ไม่เป็นมงคลให้แก่ลูกเล่า ดังที่อาตมา ได้กล่าว คำกลอน ไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า อันว่าชื่อถือสำคัญนั้นจริงหรือ บางคนถือตัวอักษรเป็นพรชี้ ถ้าเรามองจ้องทำแต่กรรมดี จะมั่งมีสีสุขพ้นทุกข์เอ่ย ดังที่อาตมาภาพ ได้ชี้แจงแสดงมา ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนา ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้